นี่ก็เป็น ชาก๋วยเตี๋ยวนะครับก็จะเป็นคล้ายๆกับ ก๋วยเตี๋ยวผัดซีอิ๊วแต่เขาผัดเอาจริงเอาจังมากกว่านะครับ แล้วก็จะมีใส่พวกกุ้งใส่อะไรไปด้วยนะฮะ นี่ตอกไข่นะครับแล้วก็เป็นพวกกุ้ง นี่ครับผัด แล้วก็ใช้ไฟแรงๆนะครับจะเป่าพัดลมเนี่ยให้แรงไฟถ่านนะครับ ไฟถ่านเนี่ยหอมนะฮะจะหอมเข้าเนื้อ บางคนก็บอกคล้ายๆผัดไทยนะ โอ้นี่ เอ่อ เขากำลังปิ้งไก่สเต๊ะนะฮะ เขาจะชอบปิ้งไฟแรงครับอยู่ที่เมืองปีนังนะครับเกาะปีนังนะครับ เมืองจอร์จทาวน์นะครับก็จะเป็นอาหารแบบ street food นะครับเนี่ยฮะ ผัดชาก๋วยเตี๋ยวผัดอย่างเงี้ยหอมนะครับแห้งๆคั่วๆอย่างเงี้ยหอมเลยนะชาก๋วยเตี๋ยว คนเข้าคิวซื้อเยอะเลยร้านนี้ เนี่ยชาก๋วยเตี๋ยวนะฮะ ชาก๋วยเตี๋ยว อืม นี่ก็ นะครับชาก๋วยเตี๋ยวนะฮะคิวยาวผมก็เลยไม่ได้สั่งนะครับ ราคาก็หกเหรียญเจ็ดเหรียญนะฮะ ก็เป็นบรรยากาศสีสันของร้านอาหารนะครับ ที่ปีนังนะครับเราสั่งจากด้านนอกแล้วก็มาทานข้างในก็ได้ผม ข้างในก็จะมี สั่งเครื่องดื่มสั่งอะไรฮะ เราก็ทานได้นะครับ นี่ก็ยกตัวอย่างมาให้ดูครับผม